ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันปฐมบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันฉัตรมงคล ณ บริเวณโดยรอบพื้นที่ตลาดสด และก็พื้นที่ราชการด้านหลังที่ว่าการอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ โดยร่วมกันทำความสะอาด เก็บกวาดใบไม้ ขยะมูลฝอย ตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดหญ้า ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณโดยรอบพื้นที่ตลาดสด และก็พื้นที่ราชการ ด้านหลังที่ว่าการอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และก็สวยงาม เพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคี ความมีน้ำใจในสังคมไทย รวมทั้งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการมุ่งมั่นที่จะทำประโยชน์แก่ส่วนรวม เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมสังคม และก็ความเป็นอยู่ในชุมชน ให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่ นอกจากนี้ยังเป็นการประสานความร่วมมือ การเฮ็ดงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และก็ภาคประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะประชาชนจิตอาสา ในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติ ให้กับคนในชาติในชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน สนองพระราชปณิธาน รักษา สืบสาน ต่อยอดค่ะ